ถ่ายภาพแปลงยังไงให้มีพิกัด เอ็กซ์ วาย ขึ้นในแปลง คลิปนี้พาไปทำ ในคลิปนี้เราจะใช้แอป Ling นะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วหน้าจอจะแสดงผลณจุดพิกัดปัจจุบันที่เราอยู่ ให้สังเกตที่หมุดสีน้ำเงิน สามารถซูมเข้ามาดูได้นะคะ เพื่อความชัดเจน หากเราต้องการจะทราบพิกัด เอ็กซ์ วาย ให้เรากดไปตรงวงกลมซ้ายมือที่มีคำว่า เอ็กซ์ วาย หน้าจอก็จะแสดงผลพิกัด เอ็กซ์ วาย ขึ้นมาให้เราดู สมมุติว่าเราอยู่ที่แปลงแล้วให้กดเข้าไปที่กล้องถ่ายรูปมุมล่างขวามือ ก็จะเป็นเหมือนกล้องถ่ายรูปปกติเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะกดถ่ายให้เราพิมพ์ชื่อ หรือรายละเอียดเจ้าของแปลงให้เรียบร้อยนะคะ มุมบนขวามือจะมีเลขหนึ่งกับเลขสอง เราสามารถเลือกรูปแบบได้ว่าเราจะให้ตัวอักษรแสดงผลด้านบนหรือด้านล่างนะคะ สามารถเลือกดูได้เลย แต่ในตัวอย่างจะเป็นแบบที่หนึ่ง จากนั้นกดถ่ายภาพที่ปุ่มชัตเตอร์ รูปภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ เราสามารถกดที่ลูกศรชี้ลงมาเพื่อบันทึกรูปภาพไว้ในแกลเลอรี่ของเรา จากนั้นกดตกลง จะสังเกตว่าจะมีพิกัด เอ็กซ์ วาย และสถานที่ที่เราอยู่ขึ้นด้านล่างทั้งซ้ายและขวา จากนั้นก็เข้าไปเช็ครูปภาพในแกลเลอรี่ในมือถือของเรานะคะ ถ้ามีรูปภาพแล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้เลยค่ะ